ไอ้น้องสนใจเป็นวัยรุ่นแขนกลคนแปรธาตุไหม เอากะปี้เอากะปี้ งั้นมาเลยจัดไป <laughs> อย่าไปเข้าโรงพยาบาล นี่ไงได้เป็นกันแล้ว ยินดีต้อนรับสู่แขนกลคนแปรธาตุอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มึงโฆษณาอะไรวะเนี่ย Roblox กูถามจริงกาสวัสดีพวกนายสตรีนทั้งหลายฮะอยู่กูเองซิสุหล่อมาตายควายตะลึงนะครับ เราอยู่กันใน map The Strongest Battlegrounds เดี๋ยวนี้ map แนวนี้มาเยอะเนี่ย มีวันพีซมีนี่ฮะ One Punch Man แล้วก็ล่าสุดผมเห็นมี My Hero ด้วย เออแต่ว่าลองเล่นนี้ก่อนละกันนะฮะ นี่ support ทั้งคอนโซล พี ซี mobile กด G ฮะเพื่อกด ultimate ได้ F Block Q Dash โอเค กด W สองทีวิ่ง โอเค โอเคนะครับ เข้าใจฮะคนเล่น สองหมื่นเลยนะ โคตรเยอะเลยท่านผู้ชมครับ มี game pass Early Access นะ ซื้อ special อะไรวะเนี่ยขอบอะไรไม่รู้ไม่รู้ก็ซื้อนะฮะ แล้วก็มีเซิร์ฟวีด้วยนะครับ สี่ร้อย buck <laughs> มันแพงจังวะ โอเคนะครับไหนๆมันก็เกี่ยวกับ map One Punch Man เนาะเราก็ต้องแต่งตัวเป็นไซตามุกันก่อนครับผมใน map Anime Design นี่เลยนะฮะ map สำหรับคนชอบคอสเพย์อารอนอยู่กับบังเอง <laughs> เอาบังลืมถอดชุดลายยอโทษที เข้ามาใน map นะครับ คุณจะเจอกับโซนต่างๆ มากมายเลยท่านผู้ชมฮะต้องเดินเข้าไปใกล้ๆก่อนนะตัวละครถึงจะปรากฏนะครับ ระบบกัน lag ของเราเองนะ สามารถเลือก warp ได้เลยนะครับ นี่เลยเราจะ warp ไปที่อานิเมะเรื่อง One Punch Man นี่เลย warp ไปก็เจอกับตัวละครจาก One Punch Man เยอะแยะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไซตามูนะครับจีนอตนะฮะแล้วก็กาโร่นะครับที่มีเป็นพันล่าง ซึ่งเดี๋ยวเราจะซื้อชุด One Punch Man ดีกว่านะเอาชุดนี้ดีกว่านะเออสามารถกด E กด try on นะฮะทดลองใส่ดูก่อนได้นะว่าเท่หรือเปล่า ถ้าถูกใจแล้วก็อยากจะแต่งตัวอย่างนี้ไปเล่นแบบอื่นนะท่านผู้ชมนะกดซื้อของในนี้ได้เลย ของทุกชิ้นที่ซื้อภายใน map นี้นะสามารถเอาไปเล่นแบบอื่นได้เลยท่านผู้ชมครับและเราก็เลือกได้ด้วยว่าเราจะซื้อชิ้นไหนไม่ซื้อชิ้นไหนนะ ซื้อเสร็จแล้วเราก็จะได้แต่งเป็นไซตามะแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับ ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้องยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ และกูก็เข้ามาภายในเกมแล้วโอ้ไซตามะเวอร์ชั่นหน้าเข้มหน้าโหด มาถึงแม่งอะไรเวงชิบหายเลยพี่ กูวิ่งก่อนละ เล่นไงวะเนี่ยไอ้เบคอนใจเย็นเพื่อนโอ้โหกด skill อย่างนี้เองอะมาดิมึงเอาเอามาถึงก็หวดกูเลยใจเย็นพี่โอ้โหจับกูเหวี่ยงเป็นลูกข่างเบเบดโอ้โห combo ยับงั้นกูใจก็ได้มามามาบัดรัวออนไลน์ไม่โดนจับอะชูหลับปับเพียโอ้ปกกันปกกันกด F เฮ้ยไม่ได้แดกไม่ได้แดกเอ้ยเดี๋ยวมาดิแอะแอะแอะจะมามามาไป หัวจ่าหัวเอ้ามัดธรรมดาพัวไม่โดนโอ้ยมาไอ้หนุ่มมามามาจับมามาหัวเอาเอาเอาโอ้ย มันตัวอะไรวะเนี่ยพลังเนี่ยไอ้น้อง ไอ้น้องกูตายแล้วไอ้น้องให้กูได้ศึกษาก่อนได้ไหมพี่ตรงนี้มีตั้งค่านะผู้ชมครับแล้วก็มีใส่ของได้ด้วยฮะแต่ว่าเราต้องซื้อด้วยการเอ่อคิวคนอื่นใช่ไหมอันนี้ใส่ได้เนี่ยอะไรวะเนี่ยใส่อะไรวะแล้วก็สามารถเลือกพลังได้นะฮะโอเคกูเล่นพลังไซตามะนี่แหละก่อนนะโอ้ยหนุ่มนี่เฮ้ยทำไมขารีบจังอะเพ่มาดิเฮ้ยเออแขนอย่างนั้นมัน <laughs> จีนอตอย่างนั้นเลยธรรมดาโดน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 พี่มันพยายามลากเราไปอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับแห่ เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค ละน้อง เอ เอฟ เค ได้เวลาลองของลองของ เอากูนึกว่า เอ เอฟ เค ไม่ใช่ เอ เอฟ เค เอาโอ้โหพลังนี่อีกแล้วพลังสีฟ้านี่อีกแล้ว เจอโอ้โหโอ้โหมัดธรรมดาพัวเข้าไปนี่ลอยลอยท่าสามพัวไอ้โดนทำไมพลังมันเหมือนไม่ค่อยโกงเท่าไหร่เลยวะหมัดรัวเฮ้อหมัดยางยืดไอ้น้องใจเย็นนะน้องใจเย็นนะน้องโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วท่ามันช้าเหลือเกินโอ้โหโอ้โหยับเลยกูยับเลยมันหวดกูยับเลยท่านผู้ชม หมัดธรรมดา หมัดธรรมดานี่โดนสองโดนสอง double kill ไอ้น้องหมัดรัว นี่ขอให้กูได้สัก kill เถอะไม่โดนอีกแล้ว เหวี่ยงกูเป็นขี้เลยเหวี่ยงกูเป็นขี้เลยหนุ่มโอ้โอ้โห กูแตก หมัดธรรมดา มันมันหลบได้วะ จะมันรัวมันรัวมันรัวโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วไอ้น้องชายกูนี่แหละโดนแล้วน้องชายโอ้ยโอ้ยลักไปโอ้ย ไอ้ตอนนี้นะครับหลอดแดงของเราใกล้เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ulti <laughs> ไอ้หนุ่มนี่ขอดูท่าหน่อยท่าสี่คืออะไรวะช่วยโอ้เป็นการต่อยเสยนี่เอง ท่าสามท่าสามโอ้โอ้กระแทกหน้าท่าสองโอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ไม่ได้แดกกูไม่ให้หมัดธรรมดา <laughs> เปิดท่าจี ulti มาแล้วจ้า อุ้ยหมัดซีเรียส normal punch โอ้โคตรแรง โคตรแรงแล้วพี่ชายพี่ชายวิ่งไปไหนแล้วพี่ชายเฮ้ยมันหนีไปไหนวะไอ้นี่มันหนูใช้หนุ่มอะไรใช้ท่าอะไรโอ้จับละให้โชว์ละไปให้โอ้ไอ้เฮ้ยเอเฮ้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 อทำไมมันอะไรเวงจังวะเกมเจ๊ดีเออคุรุมิละมึงอะฮะมาจากเรื่องอะไรเนี่ยเอาหัวโอ้โหลักกูดินลักดินกูอีกแล้วอาจจะมาห้าว โอ้ย โอ้ยเจ้าดำเป็นไก่ย่างเลยนะท่านผู้ชมครับเฮ้ยเราลองลองเล่นพลังอื่นดูไหมมาลองดูดิเบสฮีโร่เบสฮีโร่โอ้โหโอ้ไอ้ตัวรุ่นนินจาดีกว่า เจ้าแวบนี่ เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นพี่ชายพี่ก็จะตึงเกินพี่ก็จะตึงเกินพี่โอ้โหแม่กูพักเลย ไอ้ปาดดาบออนไลน์น้อง เวอร์จิวรู้จักหรือเปล่าลุมยำพอเห็นกูแต่งตัวเป็นไซตามะแล้วมันลุมกูจังเลย ไอ้เวน เอออ่ะอู้ มามามาไม่ได้เด็กไม่ได้เด็กเอาเอาอยากโดนอยากโดนปัดน้องอะไรพัวเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็สับชั่วจะลาปะไป บัมนี่โดน combo น้อง combo นรก เออกูนี่แหละโดน combo นรกเออทำไมโซนิก skill มันน้อยจังวะท่านผู้ชมมาไอ้หนุ่มมาเอ้ยเลือดน้อยอย่างนี้เลือดน้อยอย่างนี้พวกปาชูลาปาชูปลังเพียละไทยว้าวว้าวเฮ้ย skill ไม่เท่เนี่ยเอ้ยกูได้หนึ่ง kill แล้วท่านผู้ชมแม่งรอมาจะยี่สิบนาทีแล้วกูเพิ่งได้ kill เดียวอ้าวว้าวอะไรยิงมาต่อหน้ากูจะวับวับจับทุบทุบทุบ <laughs> ตายกูได้สอง kill สาม kill แล้วเฮ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้โดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วครับพี่ชายโอ้ยคุณมีคุณมีคุ้งไอ้เบลดนี่ถีบกูเป็นลูกตะกร้อเลยชิบหาย <laughs> แม่งเอ้ยทีละตัวได้ไหมทีละตัวได้ไหมพี่สัตมาขอพี่โอ้โห ทุบกูอีกแล้ว เหยียบกูจมดินเลย มาดิกูเอาบ้างไอ้น้อง ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมากูนี่แหละลุกขึ้นมาทำไมกูตาย ไอ้เวนไอ้มันมีโหมดหนึ่งหนึ่งด้วยท่านผู้ชมโหมดหนึ่งหนึ่งเอ้ย คนเราต้องเล่นโหมดหนึ่งหนึ่งดิวะมา มาดูคู่ต่อสู้ของเรากันเขาสามสิบหก kill กูสาม kill เราจะเล่นเป็นอ่า hero hunter นี่แหละก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วทำไมกูแต่งตัวอย่างงี้ ท่านผู้ชมกูกลายเป็นไอชีเปลือยคลิปกูจะติดเหลืองปะเนี่ยเฮ้ยโอเคออกมาแล้วมาไอ้หนุ่มมา เจอพลังกูหน่อยมึงใช้พลังอะไรน้องบอกมาดิโอ้พลังเดียวกันเลยใช้ได้อ้าวโอ้ยโอ้ยอย่ามาเฮ้ยจะมามาไปโอ้ไม่โดนไม่โดน อ้าวโดนแล้วโดนกูแล้วไอ้หนุ่มเด้อโดนกูโดนกูแล้วจะมาโอ้โหชูพระจะมาปัวเข้าไปชูลาปาเพียเออกระทืบไปก่อนหนึ่งที จะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยต่อยต่อยเฮ้ยโดนโดนไอ้นน โดนนี่เอ้ยถ้าหนึ่งหนึ่งแล้วกูชอบหนึ่งหนึ่งแล้วกูชอบเออแอะโอ้ ได้เวลาลากดินกระทืบไม่โดนใจเย็นนะน้องนะเอ๊เอ๊โดนสวนไปดิ กระทืบไม่โดนโอ้โหท่าแรก ท่าแรกปะชูละปะเปียนี่โดนกระทืบหลังให้พี่พาไถหน่อยไม่โดนอีกแล้วโอ้โหโอ้มันไถกูแล้วมามาเอาใหม่เอาใหม่หนุ่มเอาใหม่หนุ่มเออไม่โดนหรอกกูป้องกันได้ เลือดเหลืองแล้วเลือดเลือดจะเหลืองแล้วพี่ปัวเข้าไปวัวจะมาปัวลาชูลาปะเปียแล้วก็ไถไม่โดนโอ้โหเหยียบหน้าไม่โดนนะท่านผู้ชมครับ โอ้ยมันเหยียบหน้ากูโดนทำไมกูเริ่มโดนโดนเยอะแล้วท่านผู้ชมกูเริ่มกูเริ่มโดนเยอะ เออ เออโอ้โอ้บัดรัวเฮ้ยเฮ้ยกูว่ากูเริ่มจะแพ้กูเริ่มจะแพ้เอออ่ะเออเออโอ้ขวาโคเอ็กเชื่อละปะเปีย บัดรัวออนไลน์บัดรัวออนไลน์น้อง บัดรัวออนไลน์เฮ้ยทำไมกูลากมันไม่ได้สักทีวะอี กระโดดทีไปก่อนหนึ่งทีเออแล้วก็นี่โยนไปก่อนหนึ่งทีฮะท่านผู้ชมแล้วก็ฟับจุลาปับชอบไม่โดนอีกละ ใจเย็นนะน้องนะใจเย็นนะน้องนะใจเย็นนะน้องนะอืมมันลากกูได้อีกแล้วโอ้ย เอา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 เลือดเหลืองเลือดเหลืองเลือดเหลืองไอ้น้อง อือหือโดน stun กูโดน stun โอ้โหจับเลยยับเลยพี่ยับเลยกูยับมึงด้วยกูยับมึงด้วยน้องเออเออโดนโดนโดนกูโดนกูโดนกู ตายไหมตายไหมตายตายไหม นี่ซ้ำยกสองฟ้าเชื่อโอ้โหเต็มเต็มเต็มหน้ากูเลยฮัจจะฮับพวละปับโอ้โหโอ้โหโดนแต่กูกดอันติได้แล้วน้อง เฮ้เฮ้ รู้เรื่องแล้วมึง ว้าว โอ้โหมัดรัวมัดรัวมัดรัวเออมัดรัวน้อง มัดรัวมัดรัวเฮ้อปลาพาเปียพับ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 ไม่โดนไม่โดนเลยเอออ้าวมัดรัวมัดรัวยับยับมัดรัวยับยับพัวเข้าไป เฮ้ยมันมันเอาด้วยเหมือนกันนะผู้ชม มันก็อันติแล้วเหมือนกันโอ้กูลอยขึ้นฟ้าเลยโอ้ยโอ้ทามงแรงเกินพี่ โอ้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 กูตายครับผมใช่แล้วกูตาย กูตายเลยนะผู้ชม มันทุบกูโหดจัดเลยแพ้เลยฮะโอ้ยอุตส่าห์ชนะตอนแรกเป็นไปได้จังไหนอ่ะอีกสักตาหนึ่งท่านผู้ชมครับเราจะเล่นเป็นไซบอร์กบ้างดีกว่านะเพราะเรายังไม่เล่นพลังนี้เลยไม่ชื่นไซบอร์กได้ข่าวว่าเป็นพลังใหม่ด้วยมาดูกัน เมื่อไซตามะเป็นจีนอส โอ้ยจะแค่ แค่แดดก็เท่แล้วนี่ เออเฮ้ย เอฟ เค เปล่าน้องชายน้องชายเล่นพลังอะไรน้องชายโอ้ใส่บอกเหมือนกันเขาจับปั๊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 บโอเคดูก่อนท่าแรกเป็นอะไรไงโอ้ยล็อกเล็กมาก่อนน้อง ท่าสองพุ่งไประเบิด ท่าสามยิงพลังโอ้โหยิงต่อหน้ากูเลยใจเย็นนะน้องชายนะ เฮ้ยเว้ยโอ้โหท่าท่าท่าสี่เป็นการพุ่งนี่เอง พุ่งขึ้นฟ้าแล้วก็ทะยานโดนโดนโดนไอ้น้องโดน ท่าสองปาเข้าไปนี่โดนระเบิดไปเนี่ยอะไรอ่ะน้องชายอะไรอ่ะล็อกเล็กไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ช่วยหลังไม่โดนโอ้โหโดนแทนกูโดนแทนใจเย็นน้องชายไอ้โอ้โหระเบิดกูใส่นะกูจะพามันมันมันบอม จั่วลาปาเปียปัวลาปาเปียเออ คอมโบหลุดคอมโบหลุดโอ้แต่กูใกล้ตายแล้วนะผู้ชมครับไม่ไหวแล้ว เขาเขาเซียนกว่าเยอะเลยกูไม่เคยเล่นพลังนี้ด้วยพุ่งเข้าไปเฮ้ยระเบิดใส่หน้า เฮ้ยกระโดดมากระโดดกลับไม่โกง มาเด้ กูไม่ได้ป้องกันเลยเรียบร้อยแต่ครับผมดัมเมียมออนไลน์ <laughs> โหยับเลยฮะพอรอบสองยับเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียวกูจะตายแล้วเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าพี่โอ้และอันติแล้วด้วยชิบหายการช่างวัยรุ่น Roblox มันยิงกูแล้วโอ้โห กูตาย โอเคทุกคนครับสำหรับเกมนี้ผมว่ามันนะมันเจ็บคอด้วย <laughs> เออเดี๋ยวไปหาเล่นแนว Battleground อันอื่นกันต่อนะเออได้ข่าวมี My Hero ด้วยเออคลิปหน้าค่อยว่ากันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะผู้ชมครับใครอยากแต่งเป็นไซตามะไปได้เลยที่แบบอนิเมะดีไซน์เจอกันคลิปหน้าไปละบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป